สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอถึงเรื่องของวิจัยที่เราเลือกทำกันนะคะ ชื่อเรื่องว่าความพึงพอใจระหว่างการเรียนออนไลน์กับออนไซต์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ รายชื่อสมาชิกกลุ่มนะคะ หนึ่ง นางสาวยุวดีเฉยเผือก สอง นางสาว pichayanin sakkitjarung สาม นางสาวสศิธรศรีซ้าย สี่ นายจตุรันไกรสอนเจริญ และ ห้า นางสาวกรัญยุตาสุขเจริญค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มด้วยที่มาและความสำคัญของปัญหากันเลยนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อประชากรเป็นวงกว้าง โดยที่ผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว เชื้อไวรัสโควิดนะคะก็ยังทำให้พฤติกรรมการบริโภคหรือการบริการของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปส่งผลต่อหลายภาคส่วนเลย เช่น เศรษฐกิจสังคม การท่องเที่ยว เทคโนโลยีและการศึกษาค่ะ ส่งผลให้สถานศึกษานะคะไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ เพราะประเทศไทยได้ออกมาตรการควบคุมโรคอย่างชัดเจน องค์การอนามัยโลกนะคะจึงได้เสนอแนวทางการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในโรงเรียน โดยที่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติได้ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบสนองมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม จากปัญหาข้างต้นนะคะทำให้ผู้วิจัยเนี่ยสนใจที่จะศึกษาสภาพการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กับออนไซต์และทำการศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์กับออนไซต์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ ต่อมานะคะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อสำรวจความพึงพอใจของนักศึกษา พร้อมข้อเสนอแนะของนักศึกษาที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กับออนไซต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ ต่อมานะคะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นด้านปัจจัยส่วนบุคคลได้แก่ หนึ่ง เพศ สอง อายุ สาม ระดับการศึกษา และ สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน ตัวแปรตามนะคะ ด้านสภาพการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กับออนไซต์ ได้แก่ หนึ่ง ด้านเนื้อหาและสื่อการสอน สอง ด้านผู้สอน สาม ด้านบุคคล สี่ ด้านการวัดและประเมินผล ห้า ด้านการเรียนแบบในห้องเรียน และ หก ด้านปัจจัยเกื้อหนุนค่ะ ขอบเขตของงานวิจัยนะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างได้แก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะวิทยาการจัดการรวม เก้า สาขา ชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สี่ การเลือกใช้กลุ่มตัวอย่างนะคะ ใช้เป็นการสุ่มแบบง่าย โดยใช้ตัวอย่าง สามร้อยสอง คน ใช้ตารางสำเร็จรูปของ เคซี่ แอนด์ มอร์แกน
ถัดมานะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้สร้างเครื่องมือเป็นแบบสอบถามค่ะ ผ่านทาง Google Form โดยได้ทำการศึกษาจากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและสร้างขึ้นเอง แบ่งเป็น สาม ตอนดังนี้ค่ะ ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ประกอบไปด้วย เพศ อายุ ระดับการศึกษา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนค่ะ มีลักษณะเป็นแบบหลายตัวเลือกจำนวน สี่ ข้อค่ะ ตอนที่ สอง ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินความพึงพอใจการเรียนการสอนออนไลน์ ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประกอบด้วย สี่ ด้านจำนวน ยี่สิบสอง ข้อ ตอนที่ สาม ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินความพึงพอใจการเรียนการสอนออนไซต์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประกอบด้วย ห้า ด้านจำนวน ยี่สิบเก้า ข้อ มีลักษณะเป็นแบบสอบถาม ประมาณค่า ห้า ระดับ ตามมาตรวัดของ Likert ค่ะ ต่อมานะคะเป็นการสร้างและตรวจสอบเครื่องมือ หนึ่ง ศึกษาแนวคิดทฤษฎีจากตำรา เอกสาร บทความวิชาการ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาสร้างเครื่องมือ สอง สร้างเครื่องมือให้ครอบคลุมเรื่องที่จะศึกษา นำแบบสอบถามที่สร้างขึ้นไปให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านตรวจสอบ เพื่อหาความเที่ยงตรงตามเนื้อหา โดยใช้ดัชนีความสอดคล้อง สาม นำแบบสอบถามที่ปรับปรุงแล้วไปทดลองใช้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง สามสิบเอ็ด คน สี่ นำข้อมูลมาวิเคราะห์หาค่าอำนาจ จำแนกเป็นรายข้อ และหาค่าความเชื่อมั่น ด้วยการหาค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบาก ได้ค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ค่ะ ห้า นำแบบสอบถามฉบับสมบูรณ์ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง และดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลในการวิจัยครั้งต่อไปค่ะ ถัดมานะคะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับความพึงพอใจการเรียนการสอนออนไลน์กับออนไซต์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เอส พี เอส เอส โดยหาค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นรายด้าน รายข้อ และภาพรวม นำเสนอในรูปแบบของตารางประกอบการบรรยาย แปลตามหมายตามเกณฑ์ค่ะ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม หนึ่ง เพศ เพศชายมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดหนึ่ง เพศหญิงมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า รวมทั้งหมด สามร้อยสอง คนคิดเป็นร้อยละร้อย สอง อายุ อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมี เก้าสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดห้า อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีมี สองร้อยสี่ คนคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปไม่มีข้อมูลตอบกลับแบบสอบถาม รวมทั้งหมด สามร้อยสอง คนคิดเป็นร้อยละร้อย สาม ระดับการศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง เจ็ดสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสอง ชั้นปีที่ สอง แปดสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ชั้นปีที่ สาม เก้าสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดห้า ชั้นปีที่ สี่ ห้าสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า รวมทั้งหมด สามร้อยสอง คนคิดเป็นร้อยละร้อย สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน หมายเหตุตอบได้มากกว่า หนึ่ง ข้อ อันดับ หนึ่ง โทรศัพท์มือถือ สองร้อยหกสิบสี่ คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง โน้ตบุ๊ก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม แท็บเล็ตหรือ iPad หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ คอมพิวเตอร์ พี ซี หนึ่งร้อยสี่ คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า อื่นๆ สิบเก้า คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ สอง ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมรวม สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านเนื้อหาและสื่อการสอน สอง ด้านบุคคล สาม ด้านการวัดและประเมินผล สี่ ด้านปัจจัยเกื้อหนุน สรุปผลการวิจัยพบว่านักศึกษามีความพึงพอใจในการเรียนการสอนออนไลน์โดยภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง แต่เมื่อจำแนกออกมาพบว่าด้านเนื้อหาและสื่อการสอนมีค่าเฉลี่ยต่ำสุดคือ สองจุดแปดเก้า สาเหตุอาจเกิดมาจากนักศึกษาเห็นว่าเนื้อหาไม่มีความสอดคล้องกับการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ หรือเนื้อหาอาจจะเยอะเกินไปและไม่มีความน่าสนใจ รวมถึงระยะเวลาในการเรียนที่อาจจะนานเกินไป แนวทางในการแก้ไขหากในอนาคตมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อีก ควรปรับเนื้อหาให้มีความกระชับ เข้าใจง่าย มีสื่อการสอนที่หลากหลายมากขึ้น ตอนที่ สาม ข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไซต์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมรวม ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านเนื้อหาและสื่อการสอน สอง ด้านผู้สอน สาม ด้านบุคคล สี่ ด้านการวัดและประเมินผล ห้า ด้านการเรียนแบบในห้องเรียน สรุปผลการวิจัยพบว่านักศึกษามีความพึงพอใจในการเรียนการสอนออนไซต์โดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก แต่เมื่อจำแนกออกมาพบว่าด้านบุคคลมีค่าเฉลี่ยต่ำสุดคือ สามจุดเก้าสอง สาเหตุอาจเกิดมาจากนักศึกษาไม่สามารถเลือกเวลาเรียนตามที่ต้องการได้ รวมถึงช่วงเวลาในการเรียนและเลิกเรียนอยู่ในช่วงที่มีการจราจรติดขัด นักศึกษาจึงไม่สะดวกในการเรียนที่มหาวิทยาลัย แนวทางในการแก้ไขอาจปรับการเรียนการสอนให้เลิกเร็วขึ้น หรือมีตัวเลือกในช่วงเวลาการเรียนเพิ่มขึ้น
การทดสอบสมมติฐาน สมมติฐานที่หนึ่ง นักศึกษาที่มีเพศแตกต่างกัน มีความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์ออนไซต์แตกต่างกัน ในด้านออนไลน์เป็นไปตามสมมติฐาน เพราะจากการวิจัยพบว่านักศึกษาเพศหญิงมีความพึงพอใจมากกว่าเพศชาย แต่ในด้านออนไซต์ไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ เพราะนักศึกษาทั้งเพศชายและเพศหญิงมีความพึงพอใจในด้านออนไซต์ที่เหมือนกัน สมมติฐานที่สอง นักศึกษาที่มีอายุแตกต่างกัน มีความพึงพอใจต่อการเรียนออนไลน์และออนไซต์แตกต่างกัน จากการวิจัยเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ เพราะด้านออนไลน์นักศึกษาที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี มีความพึงพอใจมากกว่านักศึกษาที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนด้านออนไซต์นักศึกษาที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีความพึงพอใจมากกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี สมมติฐานที่สาม นักศึกษาที่มีชั้นปีแตกต่างกัน มีความพึงพอใจต่อการเรียนออนไลน์และออนไซต์ที่แตกต่างกัน จากการศึกษาพบว่าเป็นไปตามสมมติฐานทั้งการเรียนออนไลน์และออนไซต์ เพราะแต่ละระดับชั้นปีมีความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์และออนไซต์ที่แตกต่างกันไป สมมติฐานที่สี่ นักศึกษามีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์การเรียน และมีความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์แตกต่างกัน จากการทดสอบพบว่านักศึกษามีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์ที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่จะนิยมใช้เป็นโทรศัพท์มือถือ รองลงมาเป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ต ไม่ก็ ไอแพด เพราะพกพาได้ง่าย ส่วนอันดับสุดท้ายจะเป็นเครื่อง พี ซี หรือเครื่องคอมพิวเตอร์
สุดท้ายนี้นะคะ อภิปรายผลการวิจัยค่ะ จากการศึกษาความพึงพอใจระหว่างการเรียนออนไลน์กับออนไซต์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม พบว่านักศึกษาไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี และระดับการศึกษาชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ ก็ต่างมีความพึงพอใจในการเรียนออนไซต์มากกว่าออนไลน์ เพราะการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยในสภาพปัจจุบันของไทยนะคะ ไม่อาจทดแทนการเรียนแบบเห็นหน้าหรือการเรียนในห้องเรียนได้ค่ะ เพราะการเรียนแบบในห้องเรียนนะคะ มีสังคมและสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ การได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้น คุณภาพการศึกษา หลักสูตร ส่งผลต่อพฤติกรรมการตั้งใจเรียนของนักศึกษาค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ